สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับสุนัขสายพันธุ์อินเดียน สปิตซ์กัน เราไปดูลักษณะโดยทั่วไปของเขากันก่อน เป็นสุนัขขนาดเล็กถึงปานกลางครับ มีขนยาวหนาฟู สีขาวล้วน หัวมีขนาดไม่ใหญ่มาก ปากสีดำสนิท จมูกและดวงตานั้นมีสีดำ รูปทรงเมล็ดอัลมอนด์ หูมีขนาดเล็กเป็นลักษณะสามเหลี่ยมตั้งตรงครับ หางมีลักษณะเป็นพวงสีขาวม้วนขึ้นคล้ายกับขนนก รูปร่างกระทัดรัด ลำตัวในขนาดพอดี ส่วนนิสัยนั้นก็มีความมั่นใจ ความกระตือรือร้น ความคล่องแคล่ว แข็งแรง ฉลาด และก็มักจะคอยระแวดระวังรอบตัวครับ เหมาะกับการนำมาเลี้ยงในบ้าน ชอบเห่า แต่ก็เชื่อฟังเจ้าของนะครับ ฉลาด ฝึกง่าย ชอบทำกิจกรรมร่วมกับเจ้าของ รักและต้องการความสนใจจากเจ้าของครับ ไปดูประวัติความเป็นมาคร่าวๆกัน มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย พัฒนาสายพันธุ์มาจากสุนัขพันธุ์เยอรมันสปิตซ์และก็ปอมเมอเรเนียนครับ ได้รับการยอมรับจากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งอินเดีย หรือว่า Indian Kennel Club ในปี 1982 ครับ ส่วนการดูแลนั้นแค่แปรงขนให้เขานั้นอย่างสม่ำเสมอ อาบน้ำเมื่อจำเป็น พาไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ฝึกวินัย และก็ดูแลสุขภาพโดยรวมก็เพียงพอแล้วครับ ข้อควรระวังก็คือเป็นสุนัขที่ค่อนข้างขนร่วงเยอะ เห่าเก่ง และก็เป็นสุนัขที่ค่อนข้างขี้กังวล และก็หวาดระแวงครับ ต้องการการฝึกวินัยเป็นอย่างมาก เป็นอย่างไรบ้างครับ ข้อมูลข้างต้นเป็นข้อมูลทั่วไป ลักษณะนิสัย และก็ความต้องการของสุนัขในแต่ละตัวอาจจะแตกต่างกันครับ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ